อันนี้จะเป็นผ้าอนามัยครับผมผ้าอนามัยพวก อันนี้ ของของผู้ใหญ่ไหมนี่โกกี
แบบแบบสวมของผู้ใหญ่แบบของผู้สูงอายุก็มีแต่ว่าแบบแบบสวมของเด็กอันนี้ของผู้หญิง
อันนี้แบบผู้ใหญ่ นี่ของเด็กอันนี้ครับ ผู้หญิงแล้วก็ อาหารแห้งอาหารสำเร็จรูปครับผม
ส่วนมากเขาบอกว่าเขาจะขาดแคลนพวกเอ่อนี่แหละของใช้ของพวกบริโภคส่วนน้ำดื่มมาเยอะแล้วแล้วมันก็หนักด้วยก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ได้ออกไป
อันนี้ยา
มีข้าวสารมีอาหารแห้งมียาด้วย
ยานี่สำคัญ
มียาสามัญนู่นนี่นั่นเออ
นี่
อันนี้อันนี้น่าจะปัจจัยสี่
นี่
พวกยาพวก
ใช่
มียาด้วย
ขี้เพิงนี่เตียนเปื่อยอย่างพวกนี้เนาะไอ้เนาะ
แม่นอันนี้อันนี้คือ
เออมียากันยุงด้วยใช่ไหม
คุณหมอเขาอันนี้
อันนี้เป็น
ยากันยุงไหม
แนะนำมา ใช่
ยาอะไร
เป็นกองเป็นชุดเลยบ่
อันนี้อันนี้ไอ้ก๊อตเทปครับก๊อต
อ๋อก็
อ๋อ
เทปที่แผล
เทปนึกว่ายากัน
ผ้าก๊อซสำเร็จรูป
ไหม
โรงเรียนของโกกี
อันนี้โซฟีแบบกระชับนะคะ
หนูอยากใส่จังเลยค่ะ
ใครใครที่เป็น
โกกีเป็นพึ่งหายใส่ไม่ได้นะ
ผู้หาย
ประจำ เกิดฉัน โอ้ยพี่แซมอย่ายกของหนักมันลูกจะหย่อน
อันนี้มาม่าค่ะ
อันนี้ยังนี่ครับผม กำลังเก็บครับผม โอ้ยอย่าห้ามมาเทียบ ที่วันที่วัน เก็บเดินทางแล้ววันนี้
อันนี้กระจายทั่วประเทศคือไม่ได้ไปที่ไหนที่หนึ่งคือไปส่วนกลาง ส่วนกลางแล้วเขาจะจัดสรรเอง
ร้อยยี่สิบลูก ยังเหลืออีกรถ ตู้หนึ่งครับผม ราคารถ ฟอร์ดคันหนึ่งครับผม นี่ก็จะเป็นน้ำครับผม น้ำดื่มนะครับที่ พี่ๆแม่ๆที่คุณบริจาคซอยนะครับเนาะ รถแห่เอาไปนั่งมา ที่แรกคุณมาจะ ว่าเอาน้ำ ก็เลยแบบ เอาไปนี่เสียดายครับผม อาเดียบอ
เดี๋ยวก็จัดไปได้โอเคเหรอพี่
กินครับ น้ำ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรถสองรถมันเหลือเหลืออยู่
เหลืออีกเหลืออีกสองรถครับพี่น้อง เหลือคันนี้แล้วกัน คันนี้ครับผม คันที่สองครับผม
ไป
อยากเลย จะดีใส่หมวกนั่นนะมันแสบ
ขั้นที่สอง สู้ให้นี่พูดน้อยๆนี่
เบาๆลงไปเลย
เดี๋ยวผมมีท้ายแป๊บหนึ่งเด้อครับ
ทำไม
เราก็จะได้ค้น
เขาเป็นผู้ชาย
ครับผม ขั้นที่สองครับผม
เห็นเห็นมาเอาแล้วหมดลูกอ่ะนี่ตัดสิ แอน ประโยชน์เลย
สปาเครื่องแล้วครับพี่น้อง
โอ้ย
ขั้นที่สอง
ระวังระวังคน
ขั้นที่สองกับซื้อเครื่องแล้วครับซื้อเครื่องรถแล้ว แล้วขั้นนี้กับที่ว่าไหนจะไกลเครื่องนี้ครับผมเหลืออีกขั้นหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นทางเลย เอาเครื่องไอ้สวนเข้าไปเลย
นี่
เอาหรอ
น้องขั้นที่สอง
เนี่ย ไม่นอกไปใส่ละ
เต็มเอียดครับผม
เขาเบิ้งนี่ของแท้เขาอ่ะ ดูเจ้า
เกือบล้น
ครับผม
พี่หนูช่วยรับของพี่ก็ได้ ไม่
ของพี่ใหญ่นะ
ของพี่ใหญ่
โอ้ยเสียอายุไปไงบด
ของพี่ใหญ่นะ
พี่ใหญ่จริงเหรอ
โอ้ยไหลแห้งพี่น้อง
กันนะจ๊ะ
ไกลเครื่องเนี่ยครับผม ไกลเครื่องแน่นอนครับผม
มาเห็นมันแสงก็ได้
นี่เพิ่งเขาว่า
อ่าว่าว่ามัน
อุ้ยขั้นนี้เต็มแอนเนียชีเบิร์ดล่ะ
โอ้แน่นอนเลย
ฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะ
เสือคิดว่าเดี๋ยวเจอ
ประมาณ
ว่าจะหลายว่าเป็นสื่อดา
ว่า
คนยังไม่แห้งสักขา คนรถคนบอกหน่อยไม่แห้งเลยคนคุยหน่อยของผ่านไปพอแล้ว
ที่
ใช่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับก็
น้ำใจ
หลายอยู่เพราะว่ามันจะเป็น หนักมากเลย ยาฆ่าเชื้อนะครับ
แดดแดดเป็นจะจี้ใหม่แท้
พี่เอาความจี้เมื่อกี้นะ
ฮะ
เอาความเมื่อกี้นะ
ปลาเค็นแตกเลยคุณแม่
มิกกี้เปลี่ยนเกิดพอดีมิกกี้
ดีแล้วล่ะมันได้ออกกำลังกาย
แม่ เมื่อเมื่อขนขืนเมื่อนั้นเชื่อว่าผมหนุ่มโบด ผมหนุ่มโบดหนุ่มเหวินไม่กิ้ง ไปเลยลงมาพักสี่เที่ยวลงมาหายเดียวหัวมันหลายแห้งมันห้อนพ่อมือนั่น
มันเอา
เกือบใจขาดแล้วมัน มันเอาห้อนมันมันห้อนเอา เอาห้อนว่าเอาห้อนยังไงครับตรง กล้องว่าอยู่นี่ลูกให้บอกร้านนี่ดี
โอ้ยแต่ลูกเจะคล้าของกับบอกในร้านร้านแล้ว โอ้เปียกไปแล้ว ผู้ใดล่ะนั่น
เก็บที่โทษนะครับกรุณาเก็บที่โทษครับ แอดมินสองคนหนึ่งสอง ไอ้น้อยโทรมาบริการนี่วะเดี๋ยวเด้อขออนุญาตได้ครับเด้อ เอา โทรกลับผัดพริกเอียง ไม่ยืนพี่แม่จังหวะ
โคสแลบได้เบิ่งหมอมืด
ช่วยกันพี่น้องคนละใหม่คนละมือ แป๊บเดียวเบิร์ดมาตอนเอาขึ้นขึ้นนั่นแท้
มันต้องได้จัดเลี้ยงแน่
บ่
มันเลี้ยงมันบ่ได้ง่ายปานนั้นดิ โอ้ยสามคนแม่กิ้งกินหนูนี่ ครับ อะไรนะ พ่ออะไรพวก บอกตาม
หมดแล้วครับพี่น้อง
หมดแล้วไม่เหลืออีกสองพัน
ยอดครับผมของหลายแห้ง
เต็มรถแล้วเนี่ยขอบคุณครับผม พี่น้อง
เอาหัวเด้อหัวหัว
ไก่เพิ่มอยู่ ตอนเลี้ยงเลี้ยงกันง่ายครับผมมีคนไม่เลี้ยง ขอบคุณครับขอบคุณ
ผู้ใดมามัน
ทุกๆยอดบริจาคครับซึ่งเป็นเอ่อ